ฮักอ้ายหลาย หวังสิมาตายหน้า จั่งหนีพ่อแม่มา หอบเอาผ้ามานำพี่ ได้กันมาพัดว่าน้องบ่ดี พี่สิตีและฆ่าทางน้องบ่ว่าหยัง ซ่างบ่คิดเบิ่งครั้ง เขาฮักกันถนอมกันเด้นอ พี่ยังคันอาสา ว่าสิตายแทนได้ จั่งตัดใจมานำอ้าย หวังเอาชายเป็นที่เพิ่ง คิดเบิ่งดีแล้วบ่อ้าย ยามสิฮ้าย ว่าด่าเมีย โอ้ยน้อ พี่เอ๋ย โอ้ยเนาะ เกริ่นยามใดข้อยละเมื่อย เมื่อย ลมซา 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 ไปจั่งใดต่อเฮา ไปจั่งไงต่อดี จักสิไปจั่งใด วันไหนพี่ว่างๆ แวะมาบ้างหน่อยเป็นไร ให้เห็นใจคนคอยผู้ห่วงหา เอ้ย อยู่หลายเดือน ถึงบ่ได้หวังไป ถึงสิเป็นเมียใหญ่ ฉันก็เป็นตำแหน่งน้อย เมียอ้ายแม่นดังคือกันเด้น้อชายเอ้ย เท่านี้ล่ะ <laughs> ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ แม่นบ่ ไมโครโฟนมัน เวลามันคือบ่มีไฟแมบๆ ขึ้น ถ้ามันมีไฟแมบๆ ก็แสดงว่ามันติดบ่ ติดบ่นี่ ไม่รู้ ไม่รู้เราก็ไปเรื่อยๆ เริ่มหิวข้าวแล้ว เอานี่จักตอน จักหน่อย วันงานเทศกาลผ่านมา แค่ปีกว่าๆ บ่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมั่น จุดธูปเทียนเวียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมั่นภิรมย์ พี่มีของขวัญให้มา เป็นผ้าเช็ดหน้า และบัวผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งก้ม หลบสายตาคม เมื่อพี่จ้องมอง ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะ หิวข้าวแล้ว บ๊ายบาย